สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมได้ตะกรุดนะครับ บ้านๆอีกชิ้นดูง่ายมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมนะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับอยู่ในตะกรุดชุดของท่านนะครับแต่ด้วยความที่นะครับ เชือก ของจริงท่านจะเส้นเล็กนะครับเนาะเชือกก็เปื่อยขาดไปตามกาลเวลานะครับเนาะ ก็จะเป็นลูกคั่นแตกออกมาเป็นตะกรุดแตกออกมานะครับอันนี้เป็นตะกรุดที่อยู่ในชุดของท่านนะครับตะกรุด ชุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนาะก็นะครับ ความดูง่ายดูเพื่อนๆพี่นะครับดูนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นสนิมไหมครับนะหลวงพ่อเดิมยุค2493นะครับเนาะ ตะกรุดท่านก็จะออกในยุคอินโดจีนนะครับเนาะเห็นไหมครับ2485นะครับ ดูนะครับสนิมนะครับเนาะหรือสนิมน้ำหมากเรียกสนิมตากุ้งก็ได้นะครับเห็นไหมครับสนิมผุดเข้ามาในเนื้อเห็นไหมครับสนิมทองเหลืองนะครับ ดู ความเก่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วก็ตัดสอบนอกในนะครับดูวันหน้าความเก่าของสนิมนะครับผมนะ นี่นะครับ ดูก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรูปองค์รวมนะครับ ก็นะครับเนาะบางคนสำหรับคิดภาพไม่ออกตะกรุดชุดยังไงนะครับตะกรุดชุดจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะเพื่อนพี่อึ๊บ เดี๋ยวนะครับผมอึ๊บ นี่นะครับผม นี่นะ เห็นไหมครับ นี่ตะกรุดชุดท่านจะเป็นอย่างนี้ไหมครับอู้แล้วนะเอ็น เดี๋ยวนะครับอึ๊บ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ตะกรุดชุดท่านจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ เป็นวันนะอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะอันนี้เชือกใหม่นะครับ เชือกใหม่เชือกเก่าจะนี่บางๆอย่างนี้เลยไม่พี่นะเห็นไหมครับ จะขาดง่ายนะครับเนี่ยอันนี้เชือกเดิมเห็นไหมครับเนี่ยจะขาดง่ายนะครับโดนน้ำโดนอะไรก็ขาดนะครับสมบูรณ์หาน้อยไม่มี นะครับ ตะกรุดท่านจะเป็นวันนะอย่างนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ก็นี่นะครับเนาะดู จะเป็นชิ้นนี้นะเพื่อนพี่อึ๊บ นี่จะเป็นชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นพวกนี้นะครับผมนะ ที่ผมแตกออกมาจะเป็นลูกค้านอะไรที่ผมเอามาลงคลิปบ่อยๆนะครับเนาะอันนี้จะเป็นตะกรุด นี่นะครับเห็นไหมครับ นะดูความเก่านะพี่เนี่ยตะกรุดจะเป็นตะกรุดชุดอย่างนี้นะครับผมนะจะเป็นตะกรุดตรงพวกนี้แต่ดูสนิมเห็นไหมครับ สนิมต่างๆนะพี่นะดูความเก่านะครับธรรมชาติความเก่าที่ผมให้ความสำคัญตลอดเห็นไหมครับ นะเพราะผมเชื่อว่านะครับธรรมชาติความเก่า มันปลอมไม่ได้นะพี่นะครับมันมีจุดให้ดูนะครับคนดูไม่เป็นก็ว่าเฮ้ยอย่างนี้เก่าเว้ยเก๊เก่ามันไม่ใช่นะครับ มันปลอมไม่ได้พี่นะครับ คือธรรมชาติความเก่าปลอมได้ผมว่าพระเครื่องก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับเอาเข้าง่ายๆแค่นี้นะครับดูสนิมต่างๆนะครับนะเห็นไหมครับ สนิมความเก่านะครับผมนะนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยดู เนี่ยเห็นไหมครับ นะ สนิมต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่หลายๆคนให้ความสำคัญนะครับไอ้ตำหนิจุดอะไรอย่างนั้นนะปลอมได้ <laughs> นะครับนะไอ้จุดจ่ายตังค์นะครับปลอมได้ไม่มีนะครับ เพราะอะไรเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยครับแต่ธรรมชาติความเก่าผมว่ามันปลอมไม่ได้นะครับไอ้สิ่งที่ บางคนนะครับ คือมันปลอมไม่ได้นะครับบางคนก็ไม่คือไม่ต้องดูตรงนี้ไปดูตรงที่มันปลอมได้นะครับมันจะได้ขายได้ไงครับบางทีนะครับความหมายของคนมันไม่เหมือนกันนะครับเนาะ นะครับก็ดูความเก่านะครับเนาะนี่เห็นไหมครับอีกทีนะครับเนาะ นี่นะครับผมนะเห็นไหมครับธรรมชาตินะครับ สนิม ทองเหลืองเห็นไหมสนิมตากุ้งสนิมสาแดงสนิมอะไรที่มันเป็นธรรมชาติของความเก่าของเห็นไหมครับเนื้อโลหะนะ เห็นไหมครับ ที่ผมว่ามันปลอมไม่ได้นะไม่มีแบบเนาะนะครับ ก็ดูแล้วกันนะครับก็มีสนิมทุกชิ้นเห็นไหมครับ นะไม่ว่าจะลูกคงลูกขั้นถูกไหมครับ นะครับมันก็ต้องมีสนิมความเก่าของโลหะมันก็คือสนิมนะพวกนี้ นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ก็ก่อนจะลงกล้องนะพวกนี้นะแล้วก็ เอาสักนิดนึงนะครับขยายความสักนิดนะครับความสำคัญของ ธรรมชาติความเก่าที่ทำไมผมให้ความสำคัญจังเลยนะพวกนี้นะ บางทีผมคุยเรื่องพระนะครับบางคนก็เหมือนแบบ สร้างกำแพงให้คือสร้างกำแพงให้ตัวเองนะครับเหมือนเราจะไปสอบหมอแล้วกันนะไปสอบวิศวะนะครับบางคนสร้างกำแพงให้ตัวเองกูโง่กูสอบยังไงมันก็ไม่ผ่านมันก็อยู่ในกฎเกณฑ์เดิมๆเพราะมันฝังหัวตัวเองไงครับเอาอย่างนี้นะพี่นะผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับละลายพฤติกรรมก่อนนะครับละลายความคิดเกี่ยวกับพระนะครับ เวลาคนคิดว่าพระมันยากผมพูดคำว่าพระมันก็คิดว่ามันยากหมดนะครับ เอาง่ายๆนะครับนะความสำคัญของธรรมชาติความเก่านะครับนะ ก็นะครับผมจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่เพื่อนๆพี่เห็นประจำแล้วกันนะครับเอาง่ายๆนะครับเราไปเที่ยวอยุธยาสุโขทัยลพบุรีนะครับกำแพงเพชรอะไรต่างๆมันจะมีวังเก่าเมืองเก่าผมพูดถูกไหมครับ นะครับแล้วมันก็จะมีอิฐมอญเก่าๆกับอิฐบอนที่เขาบูรณะใหม่ นะครับอันนี้คิดภาพตามนะครับนะครับ อิฐมอญเก่าโดยธรรมชาติที่นะครับที่ไม่ได้บูรณะใหม่นะครับสังเกตดีๆไปดูดีๆนะครับเนาะ มันจะมีความชื้นนะครับมันจะมีเชื้อรานะครับมันจะมีเชื้อราที่ผ่านแดดผ่านฝนนะครับเป็นเชื้อราแล้วรามันก็เกิดแก่เจ็บตายตายไปแล้วก็ชิ้นใหม่ก็ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าการทับซ้อนนะครับการทับซ้อนของความเก่าพี่นะครับ อันนี้คิดภาพตามนะครับอันนี้คือที่ไม่ได้บูรณะที่ดั้งเดิมนะครับเนาะ เป็นร้อยๆปี500ปีกับการทับซ้อนความเก่ามันจะมีวันนะมันจะเป็นคราบตะกันนะพี่ นะครับมันจะเป็นคราบตะกันอย่างเงี้ยนะครับคือความเก่านะครับเนาะนะครับ เป็นเชื้อรามีความชื้นอะไรต่างๆนะครับอบร้อนชื้นต่างๆมันจะมีคราบตะกันนะครับเนาะแต่ ไปดู อิฐที่นะครับที่เขาบูรณะใหม่นะครับเขาอยากแต่งเติมให้สวยงามบูรณะใหม่นะครับทำไมเขาต้องเผา เขาจะพางให้ดูเหมือนเก่าแบบของดั้งเดิมไหมครับแต่ไปดูดีๆนะครับ มันจะดำมันดำจริงเหมือนอิฐเก่าจริงดูไกลๆแต่เวลาไปดูใกล้ๆมันจะไม่มีคราบตะกันมันจะไม่มีการทับซ้อนของ ความเก่าอ่ะพี่คือเข้าใจไหมครับนะเผาให้เป็นแบบดำๆนะพี่แต่มันจะไม่มีการทับซ้อนของเชื้อราไม่มีการทับซ้อนของอะไรเหมือนเอาผ้าไปอบแห้งอ่ะนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับเอาผ้าไปอบแห้งอ่ะ ก็เมื่อคลิปก่อนนะครับนะผมเอาสมเด็จมาเล่าคุยกันเรื่องสมเด็จนะครับเอาง่ายๆนะเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยดูเก่าเลยนะครับดูเก่าเลยนะครับ อบเพื่อที่ให้มันแตกลานเก่าเลยแล้วดูนะครับ มันมีการทับซ้อนอะไรไหมล่ะเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้ก็ทับซ้อนนะครับทับซ้อนทำคือตั้งใจทำให้เก๊ครับมันมีวันหน้าเดียวเห็นไหมครับ นี่เนี่ยนะครับเนาะคือทำให้มีการทับซ้อนแต่มันมีวันหน้าเดียวนะครับมันไม่มีการไล่ลำดับสี นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งอันนี้งานสนามนะครับเนาะ อีกงานสนามก็นะครับเนี่ยดูนะครับเห็นไหมครับ ก็ทำเปื่อยๆเลอะๆแต่มันมีวันหน้าเดียวนะครับเห็นไหมครับ นะอันนี้งานสนามนะครับอันนี้ดูเก่านะครับเนาะบางคนก็ว่าเก่าแต่ดูนะครับ การทับซ้อนที่มันผ่านกาลเวลามันมีไหมล่ะนะครับมันไม่มี นะครับแล้วมาดูนะครับองค์ที่เนื้อหาที่ผมว่าผมชอบแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับการย่อยสลายของมวลสารนะครับเห็นไหมครับการทับซ้อนกันนะครับการเกิดการทับซ้อนนะครับการเซตตัวนะครับ เห็นไหมครับนะการย่อยสลายของมวลสารที่เรียกว่าเนื้อเน่านะครับการแยกกันของตั้งอิ้วเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยดูวันหน้านะครับเห็นไหมครับการทับซ้อนกัน นะครับย่อยสลายนะครับเป็นไขขาวนะครับไขขาวพอไขขาวนานๆก็เป็นไขเหลืองนะครับนะ นี่นะครับแล้วก็ในจุดนะครับในจุดที่จุดจุดหนึ่งนะครับเนาะมันจะมีการนะครับดู มันจะมีหลายวันนะหลายสีเห็นไหมครับเนาะ นมข้นนะครับเหลืองอ่อนเหลืองแก่นะครับจนไปติดน้ำตาลแก่เห็นไหมครับมันจะมีการไล่ลำดับของ ต่างๆเห็นไหมครับของเนื้อหาการทับซ้อนกันของความเก่าแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ นะแล้วดูอันนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ วันหน้าเดียวเลยทั้งองค์เลยเห็นไหมครับมีทับซ้อนจริงแต่ ตั้งใจทำไงครับเห็นไหมครับวันหน้าเดียวทั้งองค์เลยนะครับ คือลือคาร่าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นะอันนี้ มีการทับซ้อนเพื่อให้เกิดการทับซ้อนเก๊ครับเห็นไหมครับมันไม่มีการเรียงลำดับไล่ลำดับนะครับมีคราบจริงนะครับเห็นไหมครับ และองค์นี้นะครับทำเหมือนเก่าแต่ไม่มีการทับซ้อนนะครับคือเร่งความเก่ามันก็เหมือนอิฐมอญที่เผาไฟนั่นแหละนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีการทับซ้อนแล้วดูองค์นี้นะครับนะ นี่นะครับมันจะมีคราบ ตะกันต่างๆในลงกล้องนะมีนะเอาสักหน่อยนะครับอยากให้เข้าใจธรรมชาติความเก่านะครับว่า ผมมองว่ามันสำคัญนะมันมีนะ เห็นไหมครับดูตรงแขนนะครับนะเนี่ยการทับซ้อนกันเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นคราบตะกันคราบอะไรที่มันทับซ้อนกันขึ้นมาเห็นไหมครับ ผ่านกาลเวลานะครับแล้วก็การย่อยสลายของมวลสารต่างๆนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับตรงเศียรนะครับเนาะ เพราะพระสมเด็จเขาก็บอกแล้วนะครับสร้างจากข้าวจากกล้วยจากอะไรที่ท่านเอามาเป็นมวลสารนะครับนะเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับเนาะกับดูองค์สนามนะครับเนาะ เห็นไหมครับลื่นปึ๊ดไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นะ แต่ลานอะไรเนี่ยเหมือนเก่าจริงนะครับแต่มันไม่มีการทับซ้อนกันไงครับนะครับ อันนี้ ย้อนสักนิดนึงนะพี่นะย้อนไปให้ของคลิปก่อนนะครับเนาะ เรื่องสมเด็จนะครับก็อยากให้เห็นภาพกันนะครับจากสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละนะครับบางทีผมจะแบบจะแนะนำเรื่องพระบางคนแบบ พระยากพระยากพระยากก็คือ คุณตั้งกำแพงแล้วไงครับคุณตั้งกำแพงอะไรก็เรียนรู้ไม่ได้หรอกนะครับ บางคนอยากเป็นนั่นเป็นนี่แต่แบบเฮ้ยสอบหมอยากเว้ยสอบวิศวะยากเว้ยนะครับสวดปฏิโมกข์ยากเว้ยนะครับแต่ สร้างกำแพงนะครับว่าคุณทำไม่ได้มันก็ไม่มีวันทำได้นะครับ ก็เลยเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณเห็นประจำแล้วกันนะครับเหมือนอิฐมอญนะครับเนาะที่เราเห็นประจำนะครับ ก็มาลงกล้องนะเพื่อนพี่นะตะกรุดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นตะกรุดชุดท่านนั่นแหละนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยดูสนิมนะครับเนาะ นี่ นะครับวันหน้าความเก่าของสนิมเห็นไหมครับการทับซ้อนนะครับเนาะ เกิด ปฏิกิริยานะครับนี่ นะ นี่เห็นไหมครับการทับซ้อนความชื้นนะครับความร้อนนะครับนะมันก็ทับซ้อนกันเป็นตะกันตะกันตะกันนะครับเนี่ย ธรรมชาติความเก่าต่างๆนะครับผมนะแล้วก็สนิมนะครับเนาะ นะครับ ก็บางคนนี่ไหมครับที่ผมให้ดูภาพเมื่อกี้นะครับเนาะที่ผมให้ดูภาพหลวงพ่อเดิมนะครับ บางคนก็จะไปแบบ ผมให้ดูอีกทีนะครับเนาะจะได้เข้าใจสิ่งที่ผมแบบจะสื่อนะ บางคนก็เฮ้ยนะครับ ตะกรุดท่านต้องเป็นแบบไปไหนละ ตะกรุดท่านต้องเป็นแบบ มีลูกคั่นนะลูกคั่นพับเพิบอะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่ คือมีเหมือนกันทุกชิ้นนะครับเนาะที่ตะกรุดท่านมีเหมือนกันทุกชิ้นนะครับคนกลับแบบ กลับไม่มองนะพี่นะดูนะครับอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ คือถ้าคนไปดูที่นะครับถ้าคนไปดูที่เฮ้ยนะครับ ลูกคั่นท่านนะต้องพับอย่างนี้นะต้องไปใส่อย่างนี้นะครับแต่นะครับจุดหนึ่งที่ คือ ตะกรุดท่านน่ะต้องมีเหมือนกันทุกองค์เห็นไหมครับสนิมเห็นไหมครับสนิมความเก่าเห็นไหมครับ นะ นี่นะครับเนาะ สิ่งที่ไม่อยากให้มองข้ามนะครับเรามอง แบบไปด้วยกันนะไม่มีนะเนาะใช้ศึกษา พระไปด้วยกันนะครับคือควบคู่ไปกับสิ่งที่ต้องดูที่เพื่อนๆพี่ดูอยู่แล้วนะครับเนาะคือไม่ต้องเชื่อผม 100% ว่าเฮ้ยมึงต้องดูธรรมชาติอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆพี่มีแนวทางยังไงก็ใช้ไปเลยใช้ไปเลยนะครับดีหมดนั่นแหละนะครับ แต่นะครับแต่มันเอาเสริมกันไปครับเอาเสริมกันไปนะครับเนาะเพื่อที่เราจะได้เก็บจะได้อะไรที่มันจะได้ถูกทางนะพี่นะมันจะได้ดูเฮ้ย มันเก่ามันแท้เพราะอะไรเราตอบตัวเองได้นะครับ เนี่ยครับไม่ใช่มันเก่ามันแท้เพราะ มันเก่ามันแท้เพราะอันนั่นมันเก่ามันแท้เพราะไอ้เก่งมันบอกมันเก่ามันแท้เพราะ ไอ้นั่นมันบอกมันไม่ใช่นะครับนี่นะครับ นี่ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับการทับซ้อนกันนะครับเนาะ แล้วก็สนิมนะครับผมวรรณสนิมนะครับแล้วก็นี่นะครับตัดสอบนะครับเนาะ สไตล์ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ สนิมความเก่านะครับ นี่ ดูนะครับเนาะ นี่นะครับก็อยู่ในตะกรุดชุดท่านนั่นแหละนะครับเนาะแต่ ตะกรุด ชุดท่านนะครับหาสมบูรณ์ยากนะไม่มีหาสมบูรณ์ยากส่วนมากก็จะนี่นะครับ สึกหรอ ขาดไปตามกาลเวลานะครับเนาะ เพราะคนได้พระมาสมัยก่อนเขาก็นะครับเนาะเขาก็ได้มาเขาด้านด้นไปเอานะครับเขาด้านด้นไปเอาเขาก็ใช้ นะครับพอยุคหลวงพ่อเดิมนะครับยาวมาถึงหลวงพ่อกวยนะครับเนาะยุคนี้ยุคนั้นนะครับเนาะ เป็นยุคของเสือสิงห์นะเสือใบเสือดำเสือ ตีใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ คนนะครับด้านด้นไปสักยันคนด้านด้นไปหาของดีเพื่อที่จะเอาของดีมาคุ้มตัวนะพี่ นะครับยุคเสือนะครับ ไปเอามาเก็บไว้เลยนะครับเอ้ยวันข้างหน้ามันจะรวยมันจะหน้ามันจะ ข้างหน้ามันต้องขายแพงแน่เลยนะครับมันไม่มีใครรู้ นะครับจะมาแบบเฮ้ยพระเก็บดีนะครับเขาได้มาเขาเก็บเลยเขารอขายมันดูแปลกๆไหม ถูกไหมครับ ถ้าใครรู้อนาคตนะครับว่าสัก10 ปีอะไรมันจะแพงนะทักมาบอกผมหน่อยนะครับผมจะเก็บจะหาเก็บไปบ้างนะไม่มีนะ ครับ ถูกไหมครับมันก็นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะขายหรอกคือเขาไปเอามานะพี่นะไปเอามาแล้วมันก็ต้องใช้นะครับเนาะเพราะยุคนั้นมันเป็นยุคเสือนะครับ เสือปล้นจริงวิ่งราวนะกันนะครับเนาะนะครับเห็นไหมครับ ความเก่านะครับพอใช้ไปมันก็นะครับชำรุดขาดมันก็ธรรมดานะไม่มี นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับผมนะก็โอเคนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่เช่นเคยนะครับที่แวะรับชมนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ